สวัสดีเราจะสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมKimKunG แล้วก็ได้ทำการฟาร์มตั้งแต่6โมง5โมงแล้วเนาะคือแบบได้ตัว enchant มาแล้วเนาะคือเพิ่งทำเมื่อกี้เลยแต่ว่าลืมกดอัดแล้วก็เราจะมาทำที่วางหนังสือกันนะหนังอยู่ไหนวะนี่ไงมันจะต้องใช้เท่าไหร่นะ ทำห้อง enchant ตรงไหนดีนะ ด้านบนดีด้านบนนี้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางแบบโอ้ยของเต็มตัวมาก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 เลย เราลืมเอาอันเนี้ยมี sugar cane ไหมเนี่ยน่าจะไม่มี sugar cane sugar cane มีสองพี่น้อง ใช่ละ งั้น30เลยแล้วกัน ไม่ถึงหรอกไม่มีแล้วหรอทำไมมันน้อยจังวะนี่แค่นิดเดียวนี่นะแต่มันก็ครบแล้วปะแต่อยู่นั่นอะ อุ๊ยขอโทษ อันนี้เป็นชุดโซ่กับ iron แค่หนึ่งอันนะก็คือตกปลาได้กันเลยใช่ไปก่อนนะอุ้ย stack หนึ่ง stack พอดีเลยโคตรสวยมากเลย จะต้องใช้กี่อันวะทุกคนเดี๋ยวเราทำไปก่อนแล้วกันนะ สัก5ก่อนแล้วกันนะไม่ครบแน่เลย บุ๊ก ไม่ครบไม่ครบหมดเลยแล้วกันนะบุ๊กทุกคนบุ๊กมันอยู่นะอุ้ยขอโทษเมื่อกี้ลงเหมืองมาเนาะ อุ้ยบุ๊กไม่ครบแน่เลย7อันเองทุกคน sugar cane ไม่ครบอ่ะนึกว่ามันจะเหลือละ โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ มันไม่ครบ ก็จะวางเป็น นะทุกคนหลังจากนี้ก็จะเป็นการที่ผมจะไฮไลท์ในการวางอย่างเดียวนะคะเพราะว่าคลิปมันยาวมากเลยไปดูกันเลย อันนี้ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้ นี่ทุกคนเราก็จะ AFK ไปเรื่อยๆนะจ๊ะทำแลบมา เราจะทำชุดเพชรเลยละกันเนาะของเต็มแล้วอ่ะทุกคน จะมาคาบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เรายัง28เวลเนาะ เพิ่ง28เองทุกคนฉันควรทำยังไงดีนี่แล้วก็จะ ว่าอุตส่าห์หามา จะคาบอีตัวนี้ Copper มี witch diamond เลยเนาะ เลือดเหลือน้อยมากอ่ะ เอ้ย ลืม craft ทุกคนขอโทษ เราจะต้อง craft อีตัว pickaxe นี้ก่อน อ่ะ ไป อ่ะ ไป แล้วก็ พูดกับอีกตัวนึง ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาครับ มันอยู่ไหนวะ ลืมทุกคนขอโทษ คืออาจจะได้ยินเสียงแทรกกันมะเร็งกิงกองเนาะ ถูกตัวปะเนี่ยถูกละ ก็แล้วก็จะเอ็น Fortune 3ไม่เอาอะ Fortune อยากได้อย่างอื่นมากกว่า เดี๋ยวลองดูอีกตัวนี้สิ เราจะดูอีกตัวนี้เนาะ Fortune 3อีกแล้วทุกคนไม่อยากได้ Fortune ว่าอยากได้ Silk Touch มากกว่า F2 ด้วยนะ <coughs> เราเอาอีตัวอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะเราจะขึ้นเอาให้อันนี้ไปอันคือยากเนาะมันมีแค่จอเดียวอะเนาะ มันซับซ้อนแบบมันเก่งกองมากนะมันก็ยังเป็น Fortune 3อยู่ดี ว้าตีกลับแน่แน่แน่เราจะ craft อีกอันขอให้ได้ Silk Touch ไม่นะเหลือหนึ่งอันแล้วขอให้ได้ Silk Touch เถอะนะ FIV ด้วยทุกคนว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเราจะไปหาดาบ <coughs> ก็ไปตีอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนดาบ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 ไม่มีงั้นเหรอ เกิดเสียงแทรกทุกคน มันหายไปไหนวะว่ามันอยู่ในตัวนี้ เป็นไรจะเอาตัวนี้แล้วก็ลืมอาหารแล้วด้วย มันมีอาหารอยู่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่ช่วยอะไร เกือบตายทุก คนเฮ้ยเกือบและสองตัวระเบิด นะทุกคนก็ ถ้าทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย